สวัสดีฮะวันนี้เราอยู่ที่เสม็ดนะฮะแจ็คสันและคนต้อง
กระเม็ดฮะฮะ
ก็จะมีมวยไทยครับ พัดเชือกมวยพม่าครับมาจากพม่าครับเชิญครับ ผมเป็นลูกประดู่ พร้อมแล้วครับ มันย้อนแสง
มัน อาร์ สาม เค แบตเตอรี่
กรรมการชื่ออะไรครับกรรมการครับ กรรมการครับชื่ออะไรครับ
การ
การกาแล็กซี่ครับ ของจริงของจริง
พอยังนะ พอยังพอละ
ก่อนนับได้นับ
พอแล้วสัตว์พอแล้ว
สิบครับ วินเดอร์วินเนอร์
อยู่เด็ด
จบ
เป็นทะเลต่อนะอีก